อ้าว อุตส่าห์อัดคลิปออกมาจากบ้าน คืออัดไปแล้วนะคลิปหนึ่งเมื่อกี้ แต่ว่าเมื่อกี้เจอตำรวจอัดใหม่ละกันฮะ แจ้งโปรโมชั่น จะจัดโปรโมชั่นของเดือนพฤศจินะคะ ใครสั่งซื้อชุดลอกผิวตั้งแต่ชุด 2,500 บาทขึ้นไปนะคะ รับฟรีไปเลยนี่เลย ลิปนะคะ ครีมทาปากชมพูนั่นเองนะคะ แจกฟรีไปเลยนะคะ ออเดอร์ไหน ก็ทั้งเดือนแล้วกันเนาะเหนื่อยๆอ่ะ เหนื่อยมาก หน้ายังไม่ลอกเลย ก็คลิปนี้ ก็มาแจ้งโปรโมชั่นของเดือนพฤศจิกแล้วกันเนาะ พอดีแก้วเพิ่งลอกผิว เพิ่งลงน้ำยาลอกไปเมื่อคืน ตอนนี้แขนตึงมาก ลงที่แขนนะคะ คือลงไปเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ คือแบบแขนฉันตึงมากอะ ลงไปนี่คือที่ลอกอะไม่ใช่ลอกเพราะอยากขาวอะไรมากมายคือ แต่ว่าลองน้ำยาให้ลูกค้านะคะ ว่าลอกแล้วมันจะอะไรยังไง คือแบบตอนนี้แขนแก้วแบบแก้วลงไป5รอบ แล้วก็แสบแสบ ก็มีแสบแสบบ้าง แต่ว่าแขนตอนนี้ตึงแบบเหี่ยว เหี่ยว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 แบบ เหี่ยวมากอะดูดิแบบ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะแบบแต่แขนฉันอะเหี่ยวมากในนี้ขับรถอยู่โอ๊ยตายกู นี่นะ คือแบบ รู้สึกว่ามันตึงโคตรๆอ่ะดูเดี๋ยวจะรอดูว่ามันรอดไง คือลงแค่ช่วงตัวกับแขนนะคะ เดี๋ยวรอดูว่ามันจะยังไง เราแล้วก็เปิดผิวทาบอกกับกูตาพิงไว้เข้าไปอีกมึงเอ้ย จะให้กูขาวไปไหนวะฮะ นะคะ เดี๋ยวไปปนก่อนส่งของก่อนละกันเนาะ บ๊ายบาย คลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ แจ้งโปรโมชั่นฝากไว้ด้วยนะ เดี๋ยวแถมลิปให้ฟรีกันไปเลย บ๊ายบาย